ตื่นเช้าขึ้นมาปลาทอง อั่น เพิ่นนั่นผสมพันธุ์กัน เดี๋ยว อั่น สิแยกเพิ่นออกมาใส่ถังไว้ สิลองเพาะ อั่น ไข่เพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นบ่ เบิ่งเพิ่นไล่ สงสัยตัวผู้มั้ง ปลาน้อยน้อยน้อย ตัวผู้กับตัวแม่นั่นน่ะ เพิ่นออกไข่อย่างหลายเลย สิแยกเพิ่นออกมาจากตู้ เบิ่งเพิ่นไล่ผสมพันธุ์กัน เพิ่นตอดตูดตัวใหญ่งับงับงับอยู่ ตัวใหญ่ก็แล่นหนี ปล่อยไข่ออกมาเต็มตู้เลย ให้เพิ่นมาอยู่บ้านใหม่ ออกมาลูก ออกมา โอ้ ให้เพิ่นลอยออก สิได้คุ้นเคยกับน้ำใหม่ ขวดเพิ่นบ่แดงนะ เพิ่นสิแดงอยู่แต่เพิ่นแดงช้า เอาไปใส่เบิ่งอีก เลือกเอาขวดเพิ่นนั่นบ่แดงหลายไปใส่ ผสมน้ำจ้า หมดสิมาตื่นสาย จังสิเป็นสีแดงอยู่มั้งเบิ่งทรง หดพริก ผักปังจ้า หดเพิ่นลงไปเลย อย่างงามเลยผักปัง ฮะ อีเอาตัวเดียวอะ นี่จ้า หดเพิ่นลงไปเลย เบิ่งผักบุ้งต้นยาวยาว มาที่นี่ขวดสีเขียว ขวดสีเขียวจ้ะ เขียวขี้ม้าเบิ่งเพิ่นเคลือบอันบองขวดอัน จนว่าดำ นี่ต้นซากุระฮอดเพิ่นเขียวงามงามเบิ่ง ลาดเพิ่นไปหลายรอบแล้วเด้นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เบิ่งใบเพิ่นเขียวอย่างงามเลยจ้ะ หดลงไปเลย ต้นมะโมะ ต้นมะโมะ จ้ะ เดี๋ยวฝนสิตกใส่เพิ่นอันเมื่อวานฝนตกใส่เพิ่น เลยหดบ่ได้ถ้าให้อัน เพราะว่า ดินมันตะแคงเนาะมันตะแคงลงมาถนนเพียน ก็เลยต้องท่าให้อัน ดินมันเปียกๆแล้วมันดูดน้ำพอเราหดอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วมันก็สิซึมเร็วนะ ไปจ้า ไปต่อ จ้าขวดที่สาม ได้สามขวดใส่จักห้าหกขวด อันนี้ก็ดอกดอกเพิ่นดกๆเพิ่นกำลังออกดอก เดี๋ยวฝนตกใส่เพิ่นอัน น้ำเพิ่นสิไหลทิ้ง ซึมลงไปข้างล่างจ้ะ โอ้ไหลลงมา ต้องอัน โอ้ยเห็นบ่มันไหลลงมา ต้องท่าให้น้ำเพิ่นนั่น ขี้ดิน ให้ขี้ดินมันเปียกแล้วมันสิได้ซึมมัน น้ำที่เราหดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ได้หลายนะ